เอาละขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ผม HLW-Gamer ครับในรายการ HLW Cast Gaming นะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ใน Minecraft PE ในโทรศัพท์นะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ใน map เดี๋ยวไปดูกัน <laughs> แหกคุกพี่แชมป์ KRK Channel นะครับผม แล้วก็ไปเริ่มกันเลย เดี๋ยว ปาบปาบ ปาบปาบโอเค ตอนนี้เราก็จะผ่านด่านแรกครับผม คือว่า แหกคุกนี่คือ คุกนี่โอ้โห ซับซ้อนวุ่นวายอะไรปานนั้น เปิด monster อ้าว โอเค โอเค เอาผมขอเปิด monster นิดหนึ่งครับผม Setting setting yo yo what's up setting yo yo setting setting yo yo what's up man yo yo what's up and setting setting ไม่มา เดี๋ยวเราก็รอเครื่องผมมันช้า โทรศัพท์กรากนั่นเอง ก็ว่าได้ รอเราต้องรอมันไปนะ โอเค เกม เปิด monster เอา hardcore แบบ ยากที่สุดเลยอะ โอเค เปิดละเปิดเฮีย เดี๋ยว เปิด monster เปิด monster แล้วไม่นึกเลยว่า มันจะ โอ้โห มีของให้อยู่ครับ ไม่เป็นไรครับ มีของให้อยู่ โอเค เดี๋ยวขอเก็บผลไม้นิดนึงนะครับผม โอเค ขอใส่ ชุดนะใส่ชุดเพื่อความปลอดภัย โอเค เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมไหม โอเค เอาลืม ไป โอเค ไปไม่ได้ ไปได้ไหม โอ้โห เขาเรียกว่า ลมกันเลยทีเดียว เฮีย อีเหี้ย เฮียเลยครับ ตอนนี้ผมก็ได้ ตายไปแล้ว แล้วก็ตรงโน้นก็เป็น monster เดี๋ยวเราจะมาโกงเขานิดหนึ่งนะผม เขาบอกว่า เปิด monster เดี๋ยวผมจะ ไม่เปิดผมจะไม่เปิด แหกคุกที่สุดแสนจะง่ายได้ โอเค มาสิครับ setting ผมนี่วางเลย ผมนี่วางเลยครับ ได้มาชิบหาย setting ครับ setting <laughs> รอครับรอ โอเค ปึ๊บป้าบด้านไง เขาเรียกว่าการโกงที่สมเหตุสมผล เพราะว่าผมไม่ได้โกงอะไรมากมาย ผมก็แค่ ปิดโหมด monster เท่านั้นเองครับผม แล้วกู เล่นเป็น Roblox เลยนะมึง ถ้าลงไปนี่คงไม่ตายหรอกมั้ง เชี่ย โอเค ง่ายๆครับ โอ้โห อ่าฮะ อ่าฮะ อ้าวเฮ้ย ผมไม่ต้องเป็นเร็วไหนก็ได้ แต่กูเข้าไม่ได้ เอาเป็นไรวะ เอา วัดเลยครับ ทำไมผมเข้าไม่ได้อะ ทำไม เดี๋ยวลองกดชิปดูก่อน ลองนั่ง ชิปเอาทำไมเราเข้าไม่ได้ เอา what is it เอา ทำไมเราเข้าไม่ได้ครับ อ้าว ทำไมเราเข้าไม่ได้ ปรับให้มืด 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 มืดยังไงล่ะ โอ้โห แล้วกูเข้าไม่ได้ เป็นเพราะอะไร โอเค เอ้า แม่ผมเข้าไม่ได้อะ โอเค เอา อะไรวะ โอเค อ๋อ นี่ไง กูว่าแล้ว ทุบทิ้งแม่ง ทุบไม่ได้กูก็ไม่ทุบ เอาแล้วครับ ต่อไปเราจะไปที่ ด่านต่อไปเลยฮะ โอเค เดี๋ยวเราขอดูป้ายแป๊บหนึ่ง แต่แม่งไม่มีป้ายว่ะ ให้คะแนน1 ถึง 10เราภาค2นะ ให้เครดิตแชร์แมป กดซับให้คนสร้างด้วยนะ ไปแล้วครับ ลืมบอกขอบคุณ ที่เล่นแมปผมไปละ บาย ครับแบบนี้ก็ง่ายชิบหายเลย เพราะว่าผมปิดโหมดพีไว้ เดี๋ยวผมให้ สงสารเขาครับเดี๋ยวผมขอ สู้กับพวกผีหน่อย สู้กับพวกผีนิดนึง นะ เปิดโหมดผีมันหน่อย เราก็จะเปิดโหมดผีให้มันนะครับผม สงสารมัน อุตส่าห์สร้างแมปมา แมปโคตรง่ายเลยอะโคตรง่ายเลยอะ แค่ผ่านพวกผีมาได้ก็ชนะแล้วนะ แล้ว setting กูก็ยังไม่มา ตอนนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไร ช่างแม่งเถอะ เอาแบบ normal ก็พอ ไม่ยากมาก เพราะว่าถ้ายากมากนี่ ผมก็ไม่รอดเหมือนกัน และ เข้ามาทีละตัวนะน้อง เอา ลงมา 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 อ๋อ ลงมา ลงมา มา <laughs> มาสิครับ มาลงมา มา เรียกว่ามาทีละตัวเลยก็ได้ ก็ว่าได้นะครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม ถ้าใครไม่เล่นแบบนี้ก็ ไม่ต้องทำตามมันมากก็ได้นะครับผม ไปก่อนละ ทำไมมันมืดวะ